สิ่งที่ยากที่สุดในการใช้ชีวิตคู่ เราจะทำให้มันง่ายได้หรือเปล่า มันทำได้ครับ เป็นเรื่องของคนสองคน นะครับ ที่จะทำมันให้ดีที่สุด เรามีบทบาทหน้าที่ เรา เป็นพ่อ เราเป็นแม่ เราเป็นลูก เราเป็นเพื่อน เราเป็นบุคคลในสังคม เรามีหน้าที่เยอะแยะมากมายเลยที่เราต้องรับผิดชอบ จะใช้ชีวิตคู่ยังไงให้ ไม่น่าเบื่อ เรา อยู่ด้วยกันทุกวัน เราพบเจอกันทุกวันนะครับ เราจะต้องให้กำลังใจซึ่งกันและกันครับ เราจะต้องถามไถ่ กันและกัน ให้รางวัล เที่ยวด้วยกันนะครับ มีเวลาด้วยกันสองคน แน่นอนว่าเรามีลูกครับ แต่ว่าช่วงเวลาของการมีลูกก็คือเราก็ทำหน้าที่พ่อแม่ให้เต็มที่ แต่เราต้องมีช่วงเวลาซึ่งกันและกันด้วยนะครับ ก็มีเซอร์ไพรส์ให้ในทุกๆโอกาสที่มองว่าเป็นโอกาสสำคัญนะครับ